สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอของพี่อิ๋วนะคะหรือว่าคุณอิ๋วงานไต้หวันนะคะ ก็คือเป็น บริษัทจัดหางาน ที เอ็น ซี Labor Group จำกัด และบริษัท เอส พี ที Big One นะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ อุดรธานีนะคะ โดยตั้งอยู่ที่หลังบิ๊กซีสันตพลนะคะ หมู่บ้านเพอร์เฟกต์ทาวน์บ้านเลขที่ สามศูนย์หนึ่งทับหก ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี และบริษัทจัดหางาน เอส พี ที Big One นะคะ ตั้งอยู่ที่รามอินทรา สี่สิบ แยก สามสิบสามขีดห้า วิดีโอที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือเป็นบรรยากาศเซ็นสัญญาบินนะคะ ไปทำงานประเทศไต้หวันนะคะ ก็คือถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงาน ไม่ต้องเรียนภาษานะคะ ไม่ต้องสอบอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ จะต้องเป็นเพศชายผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ งานของเรานะคะก็คือเป็นงานไต้หวันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ การมาตรวจโรคนะคะทำพาสปอร์ตนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือมาวีซ่าสแกนลายนิ้วมือที่สถานทูต ขั้นตอนที่สามก็คือบินเข้าสู่ประเทศไต้หวันผ่านกรมแรงงานถูกกฎหมายนะคะ เงินเดือนไต้หวันนะคะณเวลานี้นะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญไต้หวันนะคะ โดยจะมีรายการหักนะคะ ก็คือหักอาหารและที่พักเดือนละ สองพันห้าร้อย เหรียญ ค่าล่ามปีแรกเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่สองเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่สามเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ โดยรวมแล้วนะคะในหนึ่งเดือนเราจะโดนหักประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญไต้หวันนะคะ เงินเดือน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญของเราจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะคะ ไม่รวม โอ ที สัญญาจ้างจะอยู่ที่ สาม ปีนะคะ สามารถอยู่ที่ไต้หวันได้ถึง สิบสอง ปีนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ไม่กระทำความผิดในไต้หวันนะคะสำหรับคนไหนที่ไปไต้หวันแล้วมีคดีเมาแล้วขับ จะไม่สามารถเดินทางเข้าไปประเทศไต้หวันได้อีกนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเรานะคะ จะมีไปแบบเงินสดและเงินผ่อนนะคะสำหรับคนไหนที่ไม่มีทุนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะเอ่อก็คือไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะคะ ระยะเวลาในการเดินเรื่องนะคะ แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ จะอยู่ที่ สองเดือนถึงสามเดือน แต่บางคนอาจจะถึงสี่เดือนนะคะ ซึ่งแล้วแต่เอกสารนายจ้าง ที่จะจัดส่งมาให้เรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะมีมาจากหลายสาเหตุนะคะ แต่ว่ายังไงก็ได้บินแน่นอน ถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่เคยทำความผิดในไต้หวัน ก็คือวีซ่าก็จะผ่านนะคะ แล้วก็เดินทางผ่านตม.มีหลายคนถามว่าไปไต้หวันผ่านตม.หรือเปล่า ก็คือของเราก็คือมีวีซ่าให้นะคะมีวีซ่าให้แล้วก็ผ่านตม.เข้าไปทำงานได้ โดยถือสัญญาจ้างถูกกฎหมายนะคะ เราไปผ่านถูกกฎหมายเราก็จะสบายใจ สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ หรือว่าทำงานนะคะ ในไต้หวันนะคะ ก็คือถ้าเข้าไปแล้วไม่สามารถย้ายงานได้ นอกจากว่าอยู่ที่ความยินยอมของนายจ้างนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องรับทราบ เงื่อนไขก่อนที่จะเดินทางไปไต้หวันนะคะ ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ทุกคนก็จะรับทราบว่าแต่ละคนเนี่ยได้ไปทำงานเขตไหนอยู่ตรงไหนนะคะ งานจะต้องตรงกับที่เราเซ็นสัญญาไปนะคะ รับชมชมหน้าผู้ที่จะบินไปทำงานไต้หวันได้นะคะ มีแต่คนหน้าตาดีๆ แล้วก็โสด
อ่านบ่ออกแล้วครับภาษาอังกฤษ
ส่วนมากจะมาจากภาคอีสานกันนะคะ แมนบอ อยู่อยู่จังหวัดหยัง อุดร อุดร <laughs> มีแต่อุดร
อุดรธานี
อุดรธานี อำเภอหยัง อำเภอหยัง
อำเภอหนองหานครับ
หนองหาน อันนี้เด้
หนองหานด้วยกันนะครับหนองหานบ้านเดียวกัน
หนองหานเบิดเลยเหรอ น้ำโสม อันนี้น้ำโสมมาสั่นน้ำโสม
หนองหานสามคน
อันนี้เด้ หนองบัวลำพู โอ้ยมีแต่ภาคอีสานเบิดเลย มีผู้ใดอยู่ภาคเหนือบอ บ่มี อ๋อมีอยู่อยู่จังหวัดอะไร สุโขทัย โอ้ไม่ค่อยมีนะ สุโขทัยน่ะ ไปไต้หวันน่ะ เนาะน้อยมาก แล้วก็จังหวัดอัน ตราด ตากอะไรนะ ก็ไม่ค่อยมี อืม สุโขทัยนี่น้อยมาก พิษณุโลกมีบ้างเนาะ หนองบัวลำพูกับอุดรเยอะมาก อันอิสราเอลกับอุดรเด้อหลายนะ เห็นบ่
อุดรมีสร้างไหม
มีแต่อุดร อุดร อุดร คนอุดรรวยนะคะ คนอุดรรวย
สร้างหลายกับอุดรไหมสร้างหลาย
อุดรหน้าตาดีค่ะ คนอุดรหน้าตาดีค่ะ
โอ้นี่แหละคนว่าที่ว่าอุดรหน้าตาดีนี่นะเขาไปเลยนี่
คนอุดรหน้าตาดีทุกคนนะคะ แมนบอ เออสิหาหาผู้บ่าวอยู่อุดรก็หาบ่ได้แล้ว ไปหาอยู่ต่างประเทศพู้นแล้ว
อ่านให้ฟังอยู่สั่นล่ะ
อ่านดีๆเด้อ เซ็นสัญญาจ้างไปไต้หวันอ่านดีๆ
นี่แหม่ ค่าสัมภาษณ์ใจ แต่มีค่าใช้จ่ายต่อไปนี้นี่เลยอ่าน
คุณได้เป็นหนี้แล้วยี่สิบล้าน ปั๊มหลังซื้อเด้อ
อ่ะผมลงเลย
อ้าวนั่งไหมจ้านั่งเลย เอาวางไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเช็ค เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเช็ค เสร็จแล้วใช่ไหมเอากระดาษเช็ดมือ มีไหมมีกระดาษเช็ดไหม ตรวจเสร็จก่อนจังเช็ค เมียผู้ใดมารับชมก็ให้กำลังใจผัว แต่ละคนในเด้อมีหยังสิบอกเมียบอ บอ
นี่เมียครับ
บอมีเมียอุ๊ย โสดตัวเนี้ย โสดทุกคนเลย
ว่าสมัครเมียอยู่หนึ่งอัตราอยู่นี่
โสดเบิร์ด ฝั่งนี้ก็โสดนะคะ บ่มีเมียจักคนเลย โสดอีหลี ไปหาเอาอยู่ไต้หวันก็ได้ดอกผู้สาวหลายหลาย สาวอยู่ไต้หวันหลายหลายเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปลง YouTube เด้อ ไปเบิ่งเด้อ ชื่อช่องคุณอิ๋วงานไต้หวันนะจ๊ะ
เราเราเรา
ในใน TikTok ก็มีอยู่แม่นบ่ครับ
เราถ่ายเราสิลง YouTube ว่าซั่นช่องคุณอิ
ฮะ
ใน TikTok ก็มีอยู่แม่นบ่
ว
แมน แต่ว่า TikTok มันบ่ค่อยอันนั่น มันมักปิว
เออช่องคุณอิ๋วเคยเห็นตะเคยได้เบิ่ง YouTube เราบ่
เออคุณอิ๋วงานไต้หวันน่ะนะเขาไปเบิ่งโลด
อ๋อแฟนผมว่าติดตามเราตลอดว่าซั่นกดเบิ่งอีกโลดสิเห็นเขาเข้ามาเลย
แม่นบ่เออ ฮัลโหล
นั่นล่ะ โอ้ว่าสิถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่ามีอยู่แล้วของฝากเพิ่นสั่งของไปอยู่ในสนามบิน
อยู่สนามบินก็มี
เออเราล่ะเป็นผู้ไปส่งเออเราล่ะผู้พาไปหา
ทุเรียนอบนะ เออ
เออเออเดี๋ยวสิไปหาให้เราอยู่ เพราะว่าเรา
คน หมวกเขียวๆไปไต้หวันสิบสองปีแล้วเด้อจ้าไปสิบสองปีแล้ว เพิ่นบอกว่าไปงานหลอม ฮ้อนแดกะบ่บ่ บ่ปานใดว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดอยากไปหลอมกะพิจารณาเบิ่ง อันนี้ไปงานหยังใหญ่นี่นั่งๆอยู่นี่ อันนี้ไปงานหยัง งานหยัง งานเหล็กตรงกลางแม่นบ่โอ้โอ้หลายโอ้หลาย แต่ว่าฝุ่นอยากหลายเด้
ประจำกินแล้ว
เออพี่
ลำบากมาโดนแล้ว
ตรงยี่ตรงยี่ ตรงยี่งานหยังหึ ช่างประกอบ แล้วก็เชื่อมป้าดมีแต่สร้างฝีมือตัวนี้หกจีพุ่นน่ะป้าดเงินเดือนหลายต้องจีบไว้ตัวนี้ผู้ใดโสดแด้ผู้ใดโสด ป้าด โอ้ยเนาะตายแล้วผู้บ่าวหกจีผู้ใดรับชมกะมาจีบเอาเด้อนี่เงินเดือนแพง
มาอยู่หนึ่งอัตราเดี๋ยวนี้
ฮะ
ผู้ใดเนี่ย
เงินเดือนแพงบักคักผู้ใดนี่
แต่หัวงูเหรอหัวหลงเสีย
โสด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 สนิทสิทธิ์สายหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคนเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีการไปส่งบินที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันที่เอ่อยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถ่ายวิดีโอส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนไหนที่สนใจไปไต้หวันนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า ค่ะ ผู้ใดอยากไปกะฟ้าวสมัครเด้อได้บินก่อนปีใหม่แม่นบ่ ใช้เวลาเดินเรื่องโดนบ่ ประมาณ เดือนเดียว โอ้ ไวโพดที่บ่ ของผมสามเดือน <laughs> แต่ละคนบ่ทอกันแล้วบัดนี้ <laughs>
ร้อยวันพอดีครับ
ร้อยวันพอดีบุย ร้อยวันพอดี นมไต้หวันไปอยู่เขตหยังก่อหึไทจง เกาสงวะอ๋ออ๋ออ๋อ ป้าดบัดยามไปเยี่ยมสิจำหน้ากันได้บ่น้อนี่ ส่งไปหลายคนแล้วเด้นี่ ออกมาหาในเด้อเวลาไปนะถ้าตัวแทนบริษัทไปนะ
เดี๋ยวพาทั่ว
อืม
เดี๋ยวพาเที่ยวออมไต้หวัน
ไปไปพาเที่ยวในเด้อพาเที่ยวในเด้อ
เอาเยอะบนแนวแท้แล้วบน
เออ
ตามนะครับ
เอาเอาเป็นว่าผู้ใดอยากไปไต้หวันก็ ติดต่อเขามาเด้อจ้า